นี่ทีมงานเรานะคะ วันนี้เล่น2 ทุ่มนะจ๊ะทุกคน
มันเหลือ30 กว่ามีแล้วเหรอ
พี่แนนก็เอาไว้ถ่ายวิดีโอด้วย นี่
ส่งเลขมานะ40 บาทนะจ้า
พี่เหมียวแล้วก็น้องมิว คนใส่ร่างเดียวกันเนอกก็เลยร่างไง ต้องนั่งด้วยกันนะ เลิกเสร็จยังอ่ะ บอยหล่อแล้วหล่อแล้ว วันนี้มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วขึ้นก่อนแทนน้องฮันเหรอ นี่รอดูได้เลยอ่ะ วันนี้วินเนอร์อุ้ยขวบเลย สวัสดีน้องฮาร์ดด้วยนี่พูดถึงก็มาเลย คิดถึงน้องฮาร์ด อย่าร้องไห้นะ อยู่บ้านน่ะ โอเค เดี๋ยวทุกคนเตรียมตัวนะคะ แพรรี่เสร็จแล้วเหรอ ได้หรือบ่ อุปกรณ์การเรียนตลกนั่น
วันนั้นหนังนั่นนี่
โอ้ยหลานขาดดิ ฝั่งนี้ก็จะคอสตูมอุ้มมึงเสียจะเศษอุ้ม สีแดงกับสีส้มบ่ โอ้แบ่งกันบ่ผู้หนึงหัวผู้หนึงปีกบ่กระบะ บ่ โอเซว่าเส้นนี้สีแดงกับสีส้มอุ้มรับเหมา รับจบ รับจบที่อุ้ม เสร็จแล้วว่าแล้วยากไปแล้วบ่ เอาคือบ่นั่นมัดผมเนี่ยมื้อนี้น่ะ โอ้ยเพิ่นถามมีสร้างเฮ็ดผมเฮ็ดผมเนาะ มีสร้างเฮ็ดผม ธรรมดาบ้านเจ้าของก็หาสร้างบ่ นี่
เศร้าที่เดียวเลยขี้ข้าม เลยจ้างสร้าง
นี่คิดถึงน้องฮาร์ดเป็นกำลังใจทุกคนนะจ้าขอบคุณนะคะ
สร้างกับพี่ผู้เดียวนี่แหละเพราะว่าเทศได้ แม่เพราะว่ามืออื่นเขารำคาญเขาเบื่อ
นี่ว่าจะเห็นแล้วทินเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
กินเพิ่น
มื้อนี้เจ๊ก็แต่งหน้าสวยแท้ เออแบบฉวบเฉียวแบบมาดาม แบบมาดามอยู่พัทยา น้องเคที่แต่งหน้าอยู่ได้มื้อนี้ อีเคเป็นคนขาวดิเจเค เค56ไง โอ้ยส่งอันนี้ฮอตสี่ก่อน
เช่นกัน
วันนี้พี่หมีได้อะไรนะร้องเพลง งานแข่งเรือเป็นนังไห้
เพิ่นบอกว่าได้อยู่บ่
เพิ่นว่าเพิ่นเสียนเพิ่นฟังทวนอีกจักรอบหนึงก่อนนะสั่นเพิ่นว่าเพิ่นแกะโดนแล้วว่าซั่น เดี๋ยวจะให้ฟังจากพี่หมีนะ <laughs> เลิศ อ๋อสิส่งอะไรเธอก่อน เอาทักทายพี่น้องเนี่ย ข้าวหนึ่งฉันน้ำหานอันการ์ดก่อน
เอาการ์ดไหมก่อนนะ
บ่มี
การ์ดเป็นใส่บ่ สวัสดีพี่น้องเฮา
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องเพจฮอตซี่พิธีกรแสงทอง เอาเพจฮอตซี่พิธีกรแสงทองพะนะ
ก็ไปตัวที
เว้าไปตัวทีมตัวเด็ดเพจหมอลำแพรวพราวแสงทอง คอยหลงพี่น้องคอยหลง
ล่าสุดสั่งตัวนอนแล้ว
เออ เป็นจังไหนพี่น้อง มื้อนี้ชมฟรีนะจ๊ะจะบอกให้ ชมฟรี ฮอดตี 3พะนะ น่าคิดแน่ติดเจ้าภาพ
ฮอตซี่
โอ้ยแมงใหม่กันเลย มันหลาย เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจที่บอกมาทีมงานเฮาสู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง
อ่าน ตามนี้เลยคุณจะผ่านไงเนี่ย แม่หมู
แม่หมูซอย 2
โอ้โหข้อหัก คุณแม่พิกุลสิเราคุณแม่พิกุลประโยธิน ได้บุญหาสามีเรา
ก็บรรยงประโยธิน
ได้บุญหานะ จะส่งให้แล้วไปทำการบ้านเอา
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะน้องบูมสวัสดีแม่วันเพ็ญด้วยนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมเข้ากลุ่มปิด <laughs> อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับทุกคนวันนี้กลุ่มที่รอบที่231นะครับ มาโดยจากเขากลุ่มปิดแอดมินรอส่งลิงก์ใช่ครับ เข้ากลุ่มปิดนะครับวันนี้มื้อนี้นะครับกับ มีลำซิ่งมีน้องบูมนะครับแล้วก็มีน้องไม้ ฮะ มีน้องบูมนะครับแล้วก็มีน้องจูแล้วก็มีแม่แพรวนะครับ สวัสดีค่ะ ผู้ใดอยู่แถวน้ำยืนนะครับผมใครอยู่แถวน้ำยืนนะครับก็ มาให้กำลังใจพวกเราได้ที่หน้าเวทีนะครับเมื่อนี้พื้นที่แบบกว้างขวางหลายพี่น้อง พื้นที่กว้างขวางมากนะครับ แล้วก็ มีแม่น้ำอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวดึกๆมากผมว่าอาจจะมีแบบบรรยากาศที่แบบลมเย็น เมื่อวานสนุกมากจ้า ใช่ครับเมื่อวานขนาดคนร้องก็ยังสนุกเลยครับเพราะว่าถ้าเมื่อใดแบบว่าคนมันหลายจริงๆนะครับนักร้องเขาเจ้าก็สิมีกำลังใจในการที่จะร้องครับแต่ว่าถ้าคนน้อยก็ไม่ใช่ว่าไม่มีกำลังใจนะครับคือเมื่อใดกันแบบคนหลายๆอย่างสิเขาก็สิ แบบกระชุ่มกระชวยสินะครับ สวัสดีคนหล่อขอให้ปังๆค่ะขอบคุณครับ กดที่เข้ากลุ่มจังใดเจ้าสัตว์ มีหมุดอยู่นะครับพี่นุชแกปักหมุดให้อยู่นะครับหรือทักเพจนาริตาไลฟ์ทุกรอบก็ได้นะครับ พิมพ์ว่าทักเพจนาริตาไลฟ์ทุกรอบมันจะเป็นรูปสีชมพูหรอครับพี่น้อง แต่ว่ามีหมุดนะครับพี่ปักหมุดไว้อยู่นะครับ แมนบอลเหรอเราได้ปักไว้บอ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานแสงทองขอบคุณครับ วันนี้เริ่ม 2 ทุ่มนะครับ อีกสักหน่อยก็จะได้เริ่มแล้วนะครับ เด้อพี่น้องเด้อ
เรื่อง
ปักจ้าท่านอ๋อใช่ครับ
เอาจับไว้ก่อน จริงลุง
ปักจ้านี่นะครับ แล้วก็นั่งอยู่ข้างแม่หมีนะครับ วันนี้น้องฮาร์ดลานะครับ น้องฮาร์ดไปเรียนนะครับ น้องบูมหล่อมากครับ ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือถ้าใครยังไม่เข้ากลุ่มนะครับ วันนี้สามารถเข้ากลุ่มปิดได้นะครับ รอบที่ 231 นะครับวันนี้
ได้ล่ะ โอ้ยอยู่กับบูม
วันนี้อยู่กับแอดมินบูมนะครับ
แอดมินบูมเข้ามา แอดมินอะไรทำไมหล่อจังเลย เอามาบัตรสิไปเอ้ยทักทายสักก่อนทักทายเพื่อนเราบ่นะ
เรามา มาแล้วครับของจริงมาแล้ว เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนแล้วเด้อครับผมวันนี้ผมก็จะได้เตรียมตัวขึ้นนะครับ
ฮอซี่ใช่ล่ะทุ่มครึ่ง
พรุ่งนี้เรามีงานใช่ไหม
ฮะ
พรุ่งนี้มีงานไหม
พรุ่งนี้ไม่มีค่ะ
เรียบร้อย
วันที่10คนประกาศกันนะ วันที่10นะคะโอ้ยคือหนาจะขอข้างเสียอายกล้องเอาไหม เอาหน้าพี่หมีก็ได้ วันที่10พฤศจิกายนเดือนนี้นะคะหมอชิดบริเวณเด้อพี่น้องเด้อเปลี่ยนสถานที่เป็นตลาดเสรีสาย 5นะคะโอเคนะคะพี่น้อง
4 ขออนุญาต ประชาสัมพันธ์นะครับ พี่น้องที่มาร่วมบุญร่วมกุศลเรื่องในงานบุญมหากฐิน
แล้วก็วันที่ 25อยู่ที่ หน้าที่ว่าการอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะคะ
หรือว่าพี่น้องที่มารับชมผลงานการแสดง
แอดมินร้องเพลงได้นิดหน่อย
ของลูกหลานทีมงานแพรวพราวแสงทองหรือว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขาย
น้องบูมรอมากค่ะไม่ปอ
ในเรื่องของการจราจร นะครับผมจอดรถ
ผู้ใดก็บ่รอสู่พ่อบีดอกแม
นะครับผมพี่น้องท่านใด
่
จอดรถไว้หน้าคลินิกหน้างานนั่นก็คือไตเกียร์หมอเจนวิทย์ หน้าคลินิกกรุณาเคลื่อนรถด่วนนะครับ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วที่ลิงก์ด้านล่างได้นะคะ
ให้จอดได้หลัง2 ทุ่ม นะครับผม 20 นาฬิกาเป็นต้นไป
พี่แน นเซโหลพี่แนนก่อน
นะครับผมตอนนี้ถ้าคุณหมอเข้า รถคุณหมอออกมาได้พอไปทางลูกค้าออกมาทางใดนะครับผมพี่น้องไปจอดตันหน้าคลินิกเพลิน ขออนุญาตขอความอนุเคราะห์ไปเคลื่อนรถออกให้เพิ่นสักก่อนเสร็จจากนั้นหลัง 20 นาฬิกาหรือว่า2 ทุ่ม
เอ้ย เหยียบยังวะ
จะเข้าไปจอดได้
โอ้ยเหยียบน้ำเหยียบน้ำ
ขอความร่วมมือด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
บิวตี้โบเกอร์ น้องเอิญเปิ้ลน้องเอิญก็แต่งหน้าสวยเลยมื้อนี้นะ ตลาดเสรีสาย 5 นะคะ วันที่ 10 นะจ๊ะ ตลาดเสรีสาย 5 วันที่ 10 เปลี่ยนจากหมอชิต 2 นะจ๊ะ บ่มี ผู้ใดว่า อยู่สาย 5 ตลาดเสรีสาย 5 บ่ฮู้อ่ะ น่าสิยัง เบิ่งเพิ่นมีคนทำผม เอาผู้ใดว่ามื้ออื่นมีงาน ผู้บอกไป เออ บอลแล้ว บอลแล้วว่าสิหยุดเบิดทุกอย่างมื้ออื่นแล้วว่า แล้วสินอนแค่คักมื้ออื่นแล้วว่า จักแม่นบ่บุก็ตื่นมาหาแนวเฮ็ดคือเจ้าบอลน่ะ แล้วดูหลาย ทุกวินาทีบอสทำงาน บ่เฮ็ดแต่ยามนอนอีหลีแล้วน่ะ อุ้ย เขาเว้าพื้นบอสเด้นี่ น้องปอยมาตีลังกาได้นี่
มาตีลังกาค่ะ มื้อนี้สู้ค่ะ บ่ฮอดงานบ่เลิกบ่เมือค่ะ
นี่แน่นอนอีหลี แต่งหน้ามาจัดเต็มแข่งกับอันเมเดเด้ข้างนอก ไอ้เช่ขนาดนี้ผมแท้ ฝั่งนี้ก็เสียบขนนะคะ ฮอต คุณแม่จะพามาเด้อฮอต ทุ่มครึ่ง แล้วอีก 6 นาที วันนี้เร็วนะคะ นี่เรามาแล้ว คุณแม่มาแล้ว คุณแม่หมูมาแล้ว เพิ่นออกกับบอสอยู่ตอนนี้ ก็เว้าตัว เดี๋ยวฉันย่างไปหาเราก่อนสั่น ข้าวหนึ่ง
ทุ่มครึ่งเปิดงาน
แม่สวัสดีค่ะ อันแม่ทุ่มเครื่องเปิดงานเลยบ่ค่ะ หรือจั่งใด
เปิด
พิธีกรมานะ
เพราะว่าต้องเอาอันเปิดเลยค่ะ แล้วค่อยก็ที่เหลือก็จะเอาดวงวิญญาณ หลังจาก 2 ทุ่มก็คือลำให้ฟังไปเลยค่ะ
โอเคเนาะแม่เนาะ
เทวดาเพิ่นสงสารอยู่
โอเคแม่ เดี๋ยวอีกประมาณ 10 นาทีแล้วแม่เด้อนี่ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ แม่เจ้าภาพใหญ่เด้อพี่น้องนี่ คุณแม่นะคะ ยังยินเราบอกกินข้าวเราบอกก้อย เดี๋ยวหนูสิย่างบอกฮอดสี่ก่อน ใกล้สิเปิดงานแล้วเด้อ ฮอดสี่ เพิ่นถ่าแถวนี้ล่ะ เพิ่นว่าซั่น เปิด เพิ่นสินี่ล่ะ 30 นี่ล่ะ 30 35 นี่ล่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้าเวทีพี่น้อง
กราบนมัสการพระเถรานุเถระ พระภิกษุสามเณรทุกรูป ณ วัดวารีอุดม ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี กราบสวัสดีพี่น้อง พี่น้องมิตรหมอแคน พี่น้องแฟนหมอลำ
กำลังมาแล้ว
ที่รักและเคารพครับ นับว่าเป็นบุญมาวาสนาส่งของลูกหลาน ทีมงานแพรวพราวแสงทอง มื้อนี้ในด้านของคำว่ามหรสพ เป็นหน้าที่ของลูกหลานทีมงานแพรวพราวแสงทอง เนื่องในงานบุญมหากฐินในครั้งนี้ เป็นบุญใหญ่ ถือว่าลูกหลานยินดีหลาย ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันในครั้งนี้
วันนี้ไลฟ์กล้องใหญ่นะคะ รีบเข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อ
งานบุญมหากฐิน
รอบ 231
เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
อยู่ได้ 2 วัน วันนี้แล้วก็วันที่ 6 นะคะ
บรรยงประโยธิน พ่อเฮาผู้ล่วงลับ ลูกเต้าลูกหลานของทางคุณแม่นะครับผม ได้สร้างน้ำทำบุญกันขึ้น ตั้งเป็นองค์กฐินขึ้นในครั้งนี้
คิดถึงหลังเวทีเด้อครับ
ถือว่าเป็นเกียรติกับทางเจ้าภาพ เป็นเกียรติกับทางลูกเต้าลูกหลาน ทีมงานแพรวพราวแสงทอง ถือโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทางอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี มาเทื่อใดพี่น้องให้การสนับสนุนมาโดยตลอด ค่ำคืนนี้ก็เช่นกัน มื้อนี้รับชมฟรีทางคณะเจ้าภาพ โดยคุณแม่หมูจัดให้ในค่ำคืนวันนี้นะครับผม นั่นก็คือกราบขอบพระคุณหลายๆ นะครับผม หรือว่าคุณแม่พิกุลประโยธินนะครับผม เจ้าภาพใหญ่ของเฮา จ่าสิบเอก ชิดชนุพันธ์ประโยธิน พร้อมด้วยนายสันติพัฒน์ประโยธิน นางสาวเนตร
หน้างานพี่น้อง ของอยากของขายหลายหลาย
พร้อมด้วยทางคณะบุตรหลาน คณะญาติพี่น้องทุกๆ ท่าน ถือว่าวันนี้มาร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกัน อีกบ่นานเกินรอ ไปได้สิได้พบพ้อกับลูกหลานทีมงานแพรวพราวแสงทอง กราบขอบพระคุณพี่น้องแล้ว กราบขอบพระคุณไปยังผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของทีมงานแพรวพราวแสงทองในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ฝากพี่ฝากน้องของเฮา โดยเฉพาะพี่น้องชาวเกษตรกร ผู้เฮ็ดไฮ่ไถนาปลูกอ้อยยางพารามันสำปะหลัง ตัวเลือกที่ดีที่สุดของพี่น้องเกษตรกร ต้องปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรทั่วประเทศไทย เครื่องดื่มโอที 10 บาท ท้าให้ลองอร่อยจริง
ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อยก็สิเริ่มแล้วนะคะพี่น้อง เจ้าภาพเปิดงานแล้วก็คือเล่นเลยนะคะ
กับเครื่องดื่มโอทีครับ บริษัทท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอ โดยนายห้างทวีชัย จริยะเอี่ยมอุดม ถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ นำพาคาราวาน นำพาคาราวาน ลูกเต้าลูกหลานทีมงานแพรวพราวแสงทอง ออกมอบตระเวนความม่วนความซื่น ให้พี่ให้น้องเอิ้นว่าทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ กับบริษัทท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอ เวทีดีเครื่องเสียงมาตรฐานในค่ำคืนวันนี้ กราบขอบพระคุณไปยังมงคลสตูดิโอ พร้อมด้วยหงสาจอ LED นะครับ
นอนในกลุ่มนะจ้า ขอบคุณนะคะ
สนับสนุน ยืนเคียงคู่เคียงข้างทีมงานแพรวพราวแสงทอง
พี่น้องกำลังหลั่งไหลเข้ามา
ให้พี่น้องรับชมในช่วงแรกๆ นะครับผม โดยทีมงานสายซูมไลฟ์ ไลฟ์สดให้พี่น้องรับชม รอบนี้ตะไลรอบที่ 231 นะครับผม พี่น้องทางบ้านบ่สามารถเดินทางมาได้ ก็สามารถซื้อบัตรออนไลน์ เบิ่งกลุ่มปิด ลูกเต้าลูกหลานทีมงานแพรวพราวแสงทองได้คือกันครับ มื้อนี้ทางคณะเจ้าภาพเฮาได้แจ้งเข้ามาว่าได้เวลาหลายเป็นพอสมควรนะครับผม ก็เลย
มื้อนี้เล่นเร็วพี่น้อง
มาปูสาดจองเสื่อหาหม่องนั่งหม่องเซา ก็เลยว่าบ่เป็นการเสียเวลานะครับผม 2 ทุ่มโดยประมาณลูกหลานจะได้เปิดม่านทำการแสดงเลยนะครับผม บ่ต้องถามเวลา 20
ป๊าด คุณยายน้องมายมาถึงแล้วนะคะ
เจ้าภาพเฮาพอ ตอนนี้ทางแม่หมูเฮาเข้ามาด้านหลังฮ้านหลังเวทีแล้ว มาพบกับหัวหน้าผู้นำทีมงานแพรวพราวแสงทองของเฮาแล้ว ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับผม ไปทางพ่อบ้านประธานเมือง บ่ว่าจะเป็นทางคุณพ่อผู้นำ คุณพ่อนายก คุณพ่อกำนัน พร้อมด้วยทางท่านผู้กำกับ สภ. อำเภอน้ำยืนของเรา
สวัสดีค่ะ
ทุกหมู่บ้าน
<laughs> ป้าดเพิ่นเอาได้กินได้อย่างมาสู่กินเลย
ด้านหลังเวทีเลยนะครับ เพื่อที่สิได้เปิดมาทำการแสดงและแจ้งถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงาน เสร็จจากพิธีการ
ปังค่ะ
สิเป็นหน้าที่ของลูกหลาน
ขอบคุณนะคะ
ทีมงานแพรวพราวแสงทองครับ เอา พี่พอเขาบอกแล้ว พร้อมทั้งในเจ้าภาพของเฮา ขอสู่ด้านหลังฮ้านหลังเวที เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
เปิดงานแล้วพี่น้อง
นะครับ เห็นใจอีพ่ออีแม่ ผู้อยากฟังร้องฟังลำ เห็นใจอีพ่ออีแม่ ผู้ฮักผู้แพง ลูกเต้าลูกหลาน ทีมงานแพรวพราวแสงทองนะครับ ผมขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ฝั่งนี้ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อย สวัสดี 1,200 ท่านนะจ๊ะ คิดฮอดน้องฮาร์ด <coughs> นี่ยังล่ะ พี่เต้ย พี่เต้ย แต่งหวานๆ <coughs> ให้กำลังใจกันหลายๆ พี่น้อง
ท่านคุณพ่อผู้นำพร้อมแล้วครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อไสว
วัน
บุรกรนะครับ
จะเริ่มแล้วนะ
คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านวารีอุดมของเรา ขอกราบเรียนเชิญ
โอ้ย สถานใส่ชุดเพชรเพิ่นน่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ขึ้นเลย อ๋อ เอาสรุปใครขึ้นบ้าง สองคน เบย เพิ่นสิเฉิดฉาย อ๋อ วันนี้เต้ยจะเป็นน้องฮาร์ท น้องฮาร์ทตอนโต
ท่านอาทิตย์บุษบา
โตขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ วันนี้น้องฮาร์ทลานะคะ เพิ่นบ่ได้มาก็สิเป็นอ้ายเพิ่นเด้ ขึ้นนั่นร้องเพลงแทนมื้อนี้ ก็สิเป็นวินเนอร์แล้วก็เต้ย นี่ผู้ละเพลง ผู้ใดได้โอได้โอบ่ล่ะ เอาลองเบิ่งดูจักอัน อ้วน
ผู้ช่วย ท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทุกท่าน ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อย่าไหลเด้อ บักอ้วนเด้อ
โอ้ย ใจสั่นเลย เวทีมันใหญ่เนาะ บ่เคยเห็นเวทีใหญ่ปานนี้จักเทื่อ
เอามื้อนี้ทักทายแม่แนก
โอกาสนี้ครับ กราบเรียนเชิญท่านอาทิตย์บุษบา ท่านนายอำเภอน้ำยืน ท่าน สส. สมศักดิ์ บุญประชม
แม่แนก แม่แนกเราน่ารัก
ท่านคณะเจ้าภาพ คุณแม่
เป็นหยังอะ
ประโยธิน เชิญ
โอ้ย จะบ่ไปอยู่ทะเลเนาะ ก็บ่มีแล้ว
บนเวที ท่าน สจ. กมลรัตน์ ประภาสาย ขึ้นไหนด้วย
พี่ทีม รูปหล่อจังเลย น่ารัก
ก็เป็นห่วง สจ. เอาเพิ่นมาขึ้นเลยอยู่ว่าซั่น เขาบ่ได้มาบอก บ่ได้มาเฮ็ดหยังนะครับ เพียงแต่ขึ้นมาให้เกียรติกับคณะเจ้า